กันกับช่องอีสานลูกสาวปอนะคะ อยู่บ้านพักค่ะรอซ้อมบ่ได้บึมบั่มอยู่ บักอือนี่เอาไว้เฮ็ดหยังน้อ ต้องบักอือเอาไว้เฮ็ดหยังต้อง ถ้าดึกเดะเนาะ ดึกใส่คน ผักก็ทันได้เฮ็ดเนาะ ชูรสแหมหลายห่าว ใส่มื้อนี้หมดแม่นบ่นี่ ต้องใส่มื้อนี้หมดแม่นบ่
อืมบ่ล่ะ <laughs> ว่าจังได๋แม่นุ้ยใส่บ่ล่ะมื้อนี้
อย่าไปพาดพิงเขาสิถูกฟ้อง
บ่เอ้าบ่ฟ้องล่ะคือสิเว้ากันเอา
มันมีประเด็นอยู่
บ่
มันมีประเด็นเรื่องหมูกระทะอยู่ หญิง อุ๊ย มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
โฮมสาวแม่
ก็ตื่น สิไปเข้าห้องน้ำ
ป๊าดโถ บ่สวยก็ตื่นค่ำเนาะ
แม่นค่ะ ตื่นคันก็เลยสวยค่ะ
แม่นค่ะ เคลียร์ก่อน ต้องอยากกินหมูกระทะแรงแรง
อยากคือกันครับ
หมดไปน้อ
ชุดชุดนี้บ่แม่นสิชุดกินหมูกระทะ
ชุดนี้ล่ะ ชุดหันหลังใส่หมู่นี่ล่ะ
ชุดนี้
ชุดนี้เลย
บัจจานทั่วโลกเลย
ชุดนี้ล่ะ ชุดกินหมูกระทะนั่น
จะมีความสุขหลาย
ตอบดูตอบ มึงตอบกูดูเย้ย ตอบมาดูเย้ย
เดี๋ยวบูบูอยู่ บ่ไหวเลย
มาตบบ่บอกน้ำเฮาเลยแหม ป๊าดตองมาบอกกับเฮาอีหลี ป๊าดโถ อยากเว้าหยังเว้าโลด ยอมให้ด่ามื้อนี้ มีอารมณ์ดี ป๊าดตองมาบอกนำเฮาอีหลี ขีดแตกนะแม่มื้อแลง ถ้าว่าเว้าแล้วก็ได้ แม่ทำอะไรกินคะ อ่าได้ ได้ แม่ทำอะไรกินคะ
ตาแตกบ่มื่นบ่
แม่หมูกระทะหมดยังหนูหิว
เบิดบ่เบิดก็พู้นเทให้แนวอื่นกินก็ได้ตั่วสิไปยากหยัง
เอาคนอยากคนอยากแหม
ของเจ้าของของเจ้าของแหม บัดแกงเห็ดเจ้าของเราเอิกเบิกเวิกอยู่คือได้เลียคักแท้
เจ้าบอกว่าหยัง ของฉันก็มี โอ้ย
อ่ะได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วหนึ่งได้ปะโทใครมาให้เห็นอย่างนั้นพี่น้องนี่ดึกดึกใส่ข่อยนี่ได้ได้เรื่องแล้ว
เอาเนี่ย
อย่าใส่หลายๆว่ามันเสี่ยม
เอานั้นมา
ใส่ไผ่
เอารสดีมา
ใส่ไผ่
สิเอาไห้หรือบ่เอาไห้
โยนให้คือกันละวะ
ผู้ใดเปิดรถ
กำลังคั่วไก่กำลังคั่วไก่อยู่ค่ะโอ้
ไปในเรื่องพักมาหน่อยเอามีดไปแนวพักมาหน่อย
บ่ได้ยินแหมเอามีดคมบ่คมข้าวบ่ทันได้นึ่งอยู่สิกินข้าวแล้วโอ้ยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะมาเฮ็ดอยู่นี่มันก็มีแมงวันซะแล้ว
เกลือไปไหนค่ะเกลืออยู่ไหนค่ะ
กระปุกมันไปใส่ใส่
กระปุกเกลือบ่มีไปเอาใหม่มาโลดไป
นี่อยู่บริหาร
ไปเอามาหลายๆโลดไปเกลือนั่น
อ๋อกระปุกใส่อยู่ไหนนั่นคุณเด็ก
เกลือบ่มีดอกเรือนนี้บ่มีเกลือจักเที่ยมีแต่ผงชูรส
บ่ได้เน้นเกลือเนาะ
กินจนขนสิโลนหมดแล้ว
รสหย่อนเขาอยู่ประมาณ
ฮะโอ้นึกทะเลิงเปิงปางอยู่
บ่ได้บ่ได้ลดหย่อนชูรสจ้ะลดหย่อนให้เด็กน้อย
แม่นหยังเกาะ
มันบ่ได้ลดหย่อนชูรส
มันหล่นญ้อนหยัง
มันลดหย่อนให้เด็กน้อยอยู่
ไผสิมาหยุมฉันอยู่หั้นแม่
กระเทยหน่อย
ก็ให้หน่อยเขามีแต่มาตั๋วข้อย
กูว่าเขาตัวกันจักเตรียมเจ้าของได้ไหมเฒ่าแล้วอยู่สมเฒ่าเนี่ย
หยังเกาะเว้าแรงๆดู
กูว่าเขาตัวก็เจียมตัวแน่แม่เฒ่าก็อยู่สมเฒ่าแน่
ได้
สิไปอ้วนอัวหยังหัวเจ้าของเฒ่าแล้วหัวเขาเด็กหน่อย
เอาเข้ามาก่อนแหม
เอ้ยคิดไปเองหรือเปล่า
อ่ามันบ่ได้คิดไปเองดอกยายคนเรามันก็มีมักมีชอบกันนั่นล่ะ
ไปเปิดไฟดูมืดจัง
เปิดไฟแหน่อ้ายนางว่านั่งมืดเอาสปอตไลต์มาส่องนั่นส่องเข้าไปจนมันไหม้พู้น
มืดอึ้งตึงอยู่
โอ้ยบ่มืดสับมือได้ไหมให้มันมืดนั่น
นั่นเห็นบ่มันก็แจ้งจั่งซี้ตั่ว
สับมือเจ้าของได้ไหม
โอ้รุ่นนี้แล้วถ้าบ่พลาด
อ่า โอ้ยเนาะยายมันมีอึ่งไหมอยู่ตลาด
แหยะ
กินบ่
บ่
<laughs> หรือมันคือเจ้าของ
เฮ็ดขาเกียดที่หยิ่งอยู่ สร้างบ่เลียตน
<laughs> เอามันตายแล้วแหม
อืม
โอ้ยเนาะล้างออกดีๆบ่เป็นส้มผักเด้ออย่าคั้นโดนปานนั้นเด้อข้อยมาหาเรื่องเลาซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องข้อยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนางก็บ่ได้ถ่ายนำเราจักเที่ยดอก
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ติ
บ่
ปิดวงค่อยสิซื้อใหม่
เจ้าเว้ากับข้อยจักดีดีจักเที่ยบ่บัดนี้
ฮะ
เจ้าสิเว้ากับข้อยดีดีจักเที่ยบ่
อ้าวนิสัยน่ะนิสัยน่ะมันแก้บ่ได้ง่ายๆดอกหญิง
เอ้าเจ้าเห็นผู้อื่นเจ้าคือเว้าหวานย้วยย้วยแต่กับข้อยเจ้าคือ
เอ้าคนอื่นเขามาเขาก็บ่ได้มาจั่งซี้เดะ
ข้อยก็มาจั่งซี้ดอกมาแบบธรรมดา
อือฮึฮึ
นี่แหล้วหยังนี่เขาถามดูนี่ดึกใส่หยังนี่นี่
เอาดึกใส่คน
มันถูกคนล่ะเข้าใจบ่
ครับบ่ดึกใส่คนนี่ดึกใส่หยัง
มันถูกข้อย
สร้างแก้วแล้วบ่แม่นข้อย
ไปดอก
ฮะ
น้อยใจอยู่
ข้อยสิใส่แนวอื่น
ไปส่ำนี้ล่ะพี่น้องข้อยมากวนเลาซื่อๆพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ